สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายมีเคล็ดลับดีๆ และก็สูตรสำหรับบำรุงผิวแบบง่ายๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆคนไหนที่มีโยเกิร์ตเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หยิบมาเพื่อมาร์คผิวได้นะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าทำติดต่อกันทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะ จะเนียนขาวกระจ่างใสแล้วก็ดูเด็กลงค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมอย่างแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะสำหรับตัวโยเกิร์ตรสธรรมชาติเราจะใช้ประมาณประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับตัวโยเกิร์ตจะทำให้ผิวหน้าเราเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ผิวเราอะค่ะจะเนียนเด้งเลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นกาแฟผงนะคะกาแฟสามารถใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้จะเป็นแบบผงแบบบดละเอียดหรือว่าเป็นเม็ดก็ได้นะคะสำหรับผงกาแฟเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะสำหรับตัวผงกาแฟนะคะเขาจะช่วยเรื่องล้างสารพิษสิ่งตกค้างใต้ผิวหนังเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็สูตรนี้ถ้าทำเป็นประจำนะคะสามารถทำทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้ากระและจุดด่างดำหรือว่ารอยดำรอยแดงจากสิวก็สามารถใช้เป็นผงสมุนไพรเพิ่มด้วยนะคะสำหรับผงสมุนไพรที่ช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำจะมีผงธนาคารแล้วก็ผงแก่นมหาดนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หาซื้อไม่ได้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook แม่นายมาแชร์ได้นะคะหรือว่าลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้นะคะแต่เดี๋ยวคลิปนี้แม่นายจะยังไม่ใส่ผงสมุนไพรนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีนะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำก็สามารถใส่แค่นี้ก็พอนะคะ
ถ้าเราได้ส่วนผสมของสูตรนี้เรียบร้อยแล้วนะคะให้เพื่อนๆล้างหน้าให้สะอาดนะคะเสร็จแล้วนะคะใช้แปรงที่มีขนนุ่มๆนะคะมาทาที่ผิวหน้าเราได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะนอกจากจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะเขายังจะช่วยเรื่องดึงสารตกค้างนะคะที่ใต้ผิวหนังเราได้นะคะแล้วก็ตัวผงกาแฟค่ะเขาจะทำความสะอาดรูขุมขนนะคะเขาจะมีกลิ่นกาแฟนะคะก็จะเป็นแบบกลิ่นกาแฟบำบัดเรานะคะจะทำให้แบบผิวเราผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าใครที่มีผงสมุนไพรที่ช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำก็สามารถเติมผงสมุนไพรลงไปได้นะคะ นี่นะคะเราทาให้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เพื่อนๆพักหรือมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือจนกว่าตัวมาร์กมาร์กโยเกิร์ตนะคะจะแห้งสนิทนะคะเพื่อนๆก็สามารถล้างแล้วก็ทาครีมบำรุงได้ตามปกติเลยนะคะแม่นายบอกเลยว่าสูตรนี้นะคะทำติดต่อกันเป็นประจำนะคะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะจะมีความรู้สึกแบบเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกวันนะคะเพื่อจะปกป้องผิวเราจากแสงแดดแล้วก็รังสี ยู วี ได้ด้วยนะคะแต่สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำเพื่อนๆสามารถเติมผงสมุนไพรลงไปได้นะคะอย่างละประมาณหนึ่งช้อนชาก็จะทำให้แบบเนื้อครีมเราข้นขึ้นนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถเอามามาร์กผิวได้ตามปกติเช่นกันค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะแม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ